มันเลยสิ เฮ้ย มึงต้องปลดลอตเตอรี่ก่อนนะ
สองมาแล้วโลสอง เดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเลี้ยวก็
เปลี่ยนแล้วด้วยเปลี่ยนดันด้วย
ทำถูกโค้งแล้วก็ช่วยเลี้ยวที่ดีครับ มันจะลื่นๆหน่อยนะ ต้องต้องใส่รองเท้าต้อง
ต้องลงอ่ะแซมต้องลงมันเลี้ยวไม่ไป
โอ้ย
จอด
เออจะทำอะไรไม่ถูกก็ดึงคลัตช์นะ
อ่า เนี่ย
อันนี้น้ำเยอะหน่อยนะครับวิ่ง
ล้างนะ เอากดเกียร์
วิ่งล่างลึกกว่านี้ไหมอะพี่
เล่น เป็นอันตรายถึงชีวิต
ดำ น่าน่าจะลงได้ลึกกว่านี้นะ ถ้าลงลึกกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
นู่นอ่ะมุมนู่นอ่ะลึกเลยพี่
ครับพี่ถ้าลงลึกกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่เป็นไรไหม
ได้เหรอ
แต่มันไปลึกนู่น
ท่วมถ้าท่วมคันได้ไหมอ่ะ
มุมนู่นลึก
ได้เหรอ
เออได้แล้วก็ท่วมคันเลย
อ้าวโคพี่ไม่พังอ่ะ
ลงไปลึกๆเหรอ
ผมไม่กลัวโครงพังหรอกผม
เออเครื่องพังทำไงอ่ะ
เอาแซมไป
ไปไหน
ไปลงล่างก่อน
อยู่นู่นเหรอ
เออเราไปลงน้ำลึกๆหน่อยว่ามันลงมันลงได้ลึกแค่ไหนนะ
ท้าทายท้าทาย ท้าทายบอกแซม โอ้ยถึงใจบอกแซมเลยแบบ
อ้าว
เฮ้ยจม ใส่ลอตเตอรี่ก่อนดิ แล้วใส่ลอตเตอรี่ก่อน
ใส่โรตารี่ก่อนครับ นี่ใส่เกียร์โรตารี่ใส่ไงอ่ะ อ๋อมีเกียร์โรตารี่ตรงนี้
ขยับหน่อย
ต้องขยับนิดนึง อ่า
ใส่เกียร์ว่างก่อนไหมพี่เกียร์ว่างก่อนไหม เออ
อ่า
ไม่ไปว่ะ
ขยับนิดนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง ใส่เกียร์ก่อน
อ่า เอาไปนะเดี๋ยวก่อนนิดนึง
ดีนะครับผม
โอ้โหไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยน้ำลึกนะเว้ยเฮ้ยแซม เออเออเออ เรียบร้อยแซมพังเลย
ดับเลย
โอ้
พังเลยแซม
ถ้าเราปัดถ้าเรา
เลยหรือปลดลอตเตอรี่เมื่อกี้
ถ้าเราปัดโรเปิดโรตารี่มันก็ไม่ดับแล้ว เพราะพีเอคนเดียวอ่ะ
อืม
ผมบอกให้เปิดก็ไม่เชื่อ
เรียบร้อยมือหมุนไม่มีด้วย
เฮ้ยน้ำมัน น้ำมันน้ำมันรั่วเหรอพี่โอ้
งานเข้าบักแซมแล้ว
เดี๋ยวนู่นดิ
เรียบร้อย เชือกไกลอ่ะ ใครจะเดินไปแล้วเนี่ย
เอาไว้นี่แหละไหม
ไปพี่ไป
อ่าแซม
เล่นเสร็จเอาไว้นี่แหละ
ผมกลับแล้วพังแล้ว
รถไฟไม่ใช่รถผมอ่ะ
เออ งานเข้าเลย
งานเข้าเลยอ่ะ
แซมทำดับเดินไปเอาเลย
ลึกกว่า
ฮะ เฮ้ยพี่สัน
อุ้ย ถึงโลโก้เลยอ่ะ
อู้
จริงๆเฮ้ยไม่เป็นไรลงไปเลยเครื่องพังเดี๋ยวเราค่อย
เครื่องพังเลยช่วยกันซ่อม
ป๋าไม่ใช่เครื่อง ห้าหกพันนะป๋า ป๋าต้องหารนะ
เดี๋ยวอย่าลืมหารโค้งผมด้วยนะ
อู้ อุ้ยลึกนะเนี่ย
โค้งผมสี่กว่านะ ซื้อมาสองหมื่นแปด โอ้ สองหมื่นแปด โอ้เอาซะหมดราคาเลย
ซื้อมาสองหมื่นแปดจะขายห้าหมื่น
โอ้น้ำมันไรหกเนี่ยพวกนี้เล่น อันนี้อีกละ
โอ
ทรัพยาก้รเสียหาย น่าโดนด่าจัง ตุงจะไม่น่าคบมาพวก
โอ้โหโคตรลึกอ่ะทุกคนตรงเนี้ย โอ้โหเกือบเท่าเอวอ่ะ ท่วมนี่เลยเลย
เกือบเท่าคอแซม
ฮะ
เกือบเท่าคอ
สวัสดีนะครับผม
ไม่เนี่ยเท่าเท่าเนี้ยเลยอ่ะ
พี่สันนะครับ เดี๋ยว
เรียบร้อยเลย
ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ